เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันพุธที่ 15 มีนาคมครับสำหรับเมื่อวานที่ให้ไปครับ 4 คู่ครับน่าเสียดายจริงๆครับตาย 1 ตัวครับโอ้โห เกือบรอแล้วเชียวครับสำหรับเมื่อวานครับคู่แรกเมื่อวานครับมิลวอลเจอกับสวอนซีคู่นี้ให้ต่อมิลวอลที่ราคาครึ่งลูกครับชนะไป2-1กินไปเต็มๆครับคู่ที่2ครับที่บอกว่าน่าเสียดายครับมิดเดิลสโบครับเล่นในบ้านเจอกับสโต๊กซิตี้ครับเสมอกันไป1-1นำก่อน 1-0 ครับมิดเดิลสโบสุดท้ายโดนตามตีเสมอครับน่าเสียดายจริงๆครับ คู่ที่3ครับปอร์โต้เจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมออินเตอร์มิลานเจ้าไปครับ ไม่เสียเลือดเสียเนื้อครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่4คู่สุดท้ายเมื่อวานครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีเด็ดจริงๆครับเล่นในบ้านเจอกับอาร์เบไลซิกครับคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจัดอาร์เบไลซิกไป7-0ครับกินไปเต็มๆครับโอ้โห อะไรจะฟอร์มดีขนาดนั้นครับสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับวันนี้ครับ เรามาลุยกันใหม่ครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับผมมีเว็บดีๆมาแนะนำทุกคนครับสำหรับใครครับ ที่ยังไม่รู้จะเล่นเว็บไหนครับหรือว่าเล่นที่เดิมครับอยากลองเปลี่ยนใจเปิดใจครับเล่นที่เดิมมันยังไม่ปังครับมันยังพังอยู่ครับแนะนำเลยครับยูฟ่า VIP ครับผมเนี่ยสายฟุตบอลครับบอลเต็งชอบจริงๆครับ เวลาแทงได้ปุ๊บเคลียร์บิลปั๊บผมสามารถถอนได้เลยครับเงินมาเข้าบัญชีครับไม่เกิน5นาทีเข้าแล้วครับนอนหลับฝันดีได้เลยครับสำหรับตัวผมสายฟุตบอลครับสำหรับใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ หวยครับบาคาร่าครับคาสิโนครับสล็อตครับสล็อตครับตัวดีเลยครับ bet ขั้นต่ำ50 สตางค์ครับ50 สตางค์ก็เสียวได้อาจจะได้ถอนเป็นพันเป็นหมื่นครับลองดูครับของแบบนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวงใครดวงมันครับสำหรับตัวผมสายฟุตบอลอย่างที่บอกครับ10 บาทก็เสียวได้10 บาทก็แทงบอลเต็งได้บอลสเต็ปได้บอลสเต็ป10 บาทครับขั้นต่ำครับแทงแม่นๆอาจจะได้ถอนเป็นพันครับสำหรับตัวผมครับชอบจริงๆครับบอลเต็งครับเนี่ยครับ ยูฟ่า VIP ครับ @cc ตอง5ครับอย่าลืมใส่แอดครับ @cc ตอง5ผมสมัครไปแล้วครับเขาจะดึงผมเข้ากลุ่ม VIP ครับ โอ้โหผมก็ไปแอบตามเขาเหมือนกันครับแอดมินในกลุ่มครับเขาให้แม่นจริงๆครับฟุตบอลบางทีครับบอลเต็งหรือว่าบอลสเต็ป3ส่วนมากเขาจะให้สเต็ป3ครับในกลุ่มผมก็ไปแอบตามเขานะครับบางทีก็โอ้โหเอาตัวเราคิดบ้างครับไปตามเขาบ้างครับอย่าลืมนะครับ @cc ตอง5ครับถ้าใครกลัวไม่มั่นคงมั่นใจครับทักไปก่อนก็ได้ครับไม่ต้องสมัครก็ได้ครับมีแอดมินคอยตอบครับตลอด24ชั่วโมงมีปัญหา อะไรตรงไหนครับทักไปหาได้ครับฝากเงินช้าถอนเงินช้าครับไม่เข้าใจกฎกติกาข้อไหนตรงไหนของการเล่นครับทักไปได้ครับทั้งคาสิโนหวยสล็อตบาคาร่าได้หมดเลยครับแอดมินเขามีความรู้ครับคอยแนะนำเราตลอด24ชั่วโมงครับ สำหรับตัวผมนะครับตั้งแต่มาเจอเว็บนี้ไม่รู้ครับไม่รู้จะไปเล่นเว็บอื่นทำไมครับ เจอเว็บนี้ไม่เคยนอกใจครับ ไปทำไมครับเล่นเว็บนี้ของดีอยู่ที่ตรงนี้แหละครับอยากให้ทุกคนมาลองตามๆครับทีเด็ดที่ผมเล่นเว็บนี้คือแอดมินในกลุ่มฟุตบอลครับเขาให้แม่นจริงๆครับผมยอมรับครับบางทีผมก็ไปแอบตามบอลเต็งเขานะครับอย่าลืมนะครับ @cc ตอง5ครับ ใส่แอดด้วยนะครับ @cc ตอง5ครับโอเคครับวันนี้เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับลุยกันใหม่ครับวันนี้ครับคู่แรกของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างแบล็กเบิร์นโลเวอร์พบกับเรดดิ้งครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเตะกันเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเราครับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับอันดับ5ของตารางคะแนนครับ36นัดที่ผ่านมาพวกเขามี58คะแนนครับสำหรับเรดดิ้งครับ อันดับ16ของตารางคะแนนครับ36นัดที่ผ่านมาพวกเขามี44คะแนนครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของแบล็กเบิร์นโลเวอร์พวกเขาบุกไปแพ้ให้กับสโต๊กซิตี้3-2ครับสำหรับฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับเรดดิ้งครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับมิลวอลไป0-1ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นเรดดิ้งครับที่ชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์ไป3-0ครับสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นแบล็กเบิร์นโลเวอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกครับยังไงคู่นี้ก็ต้องแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับต่อครึ่งลูกเท่านั้นเองครับง่ายๆครับแบล็กเบิร์นโลเวอร์ตอนนี้ครับฟอร์มช่วงหลังถือว่าดีครับถึงแม้นัดที่ผ่านมาจะสะดุดแพ้แต่พวกเขาอย่าลืมครับแรงจูงใจของพวกเขาคือการติดอันดับ3ถึงอันดับ6ครับเพื่อไปเพย์ออฟครับหา1ทีมไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับตอนนี้พวกเขามีโอกาสดีครับวันนี้ถ้าเก็บ3คะแนนได้โอ้โหต้องบอกว่าใจชื้นขึ้นพอสมควรครับสำหรับแบล็กเบิร์นโลเวอร์อยากกลับไปเตะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเหลือเกินครับอยากกลับขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าแล้วครับสำหรับแบล็กเบิร์นครับหลังจากที่พวกเขาครับ ตกชั้นมาเนิ่นนานครับต้องนับได้ก็ต้องบอกว่า10กว่าปีแล้วครับพวกเขาเมื่อก่อนครับเคยถึงขั้นครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วครับวันนี้ครับ ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้เรดดิ้งไม่ต้องพูดถึงฟอร์มไม่ดีเอาเสียเลยครับขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับแบล็กเบิร์นโลเวอร์จะยิงได้กี่ลูกเท่านั้นเองครับเรดดิ้งครับช่วงหลังครับหนักไปทางแพ้สเปนส่วนใหญ่คู่นี้ครับเล่นในบ้านของแบล็กเบิร์นครับแบล็กเบิร์นดูดีกว่าแนวรุกของแบล็กเบิร์นต้องบอกว่าพร้อมเล่นงานเกมรับของเรดดิ้งครับสำหรับคู่นี้แบล็กเบิร์นจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองครับแบล็กเบิร์นไม่มีแพ้ในบ้านแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อแบล็กเบิร์นที่ราคาครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่2ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลูตันทาวน์พบกับบริสตอลซิตี้ครับฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเราครับลูตันทาวน์ครับอันดับ4ของตารางคะแนนครับ36นัดที่ผ่านมาพวกเขามี60คะแนนครับสำหรับบริสตอลซิตี้ครับทีมเยือนวันนี้อันดับ13ของตารางคะแนนครับ36นัดที่ผ่านมาพวกเขามี48คะแนนครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของลูตันทาวน์ครับพวกเขาบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้1-0ครับสำหรับบริสตอลซิตี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา เปิดบ้านชนะแบล็กพูลไป2-0ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุด เป็นบริสตอลซิตี้ครับที่เล่นในบ้านชนะลูตันทาวน์ไป2-0ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นลูตันทาวน์เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกครับ ลูตันทาวน์ครับช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีครับตอนนี้ครับอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนนครับอย่างน้อยๆครับให้ได้อันดับ 3 ถึงอันดับ 6ครับเพื่อไปเตะเพย์ออฟหา1ทีมไปพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับตอนนี้พวกเขาโอกาสดีเหลือเกินครับบริสตอลซิตี้ครับทีมเยือนต้องบอกว่าไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับฤดูกาลนี้เตะให้มันครบโปรแกรมไปแค่นั้นเองครับสำหรับบริสตอลซิตี้ครับจะลุ้นหนีตกชั้นก็ไม่ใช่คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเยอะครับจะลุ้นพื้นที่ไปเพย์ออฟกับเขาก็ไม่ได้ครับคะแนนห่างกันเยอะเป็นทีมกลางๆของตารางคะแนนครับไม่มีแรงจูงใจเท่ากับลูตันทาวน์วันนี้แรงจูงใจของลูตันทาวน์มันมีเยอะกว่ามันมีมากกว่าครับอยากไปเตะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าวันนี้ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับลูตันทาวน์เล่นในบ้านวันนี้สดใสเหลือเกินใสๆครับขึ้นอยู่ที่พวกเขาจะยิงได้หรือเปล่าครับสำหรับคู่นี้ผมอยากให้เล่นลูตันทาวน์ทุกราคาเลยครับแต่ตัวผมครับ ขอยืนพื้นราคากลางไว้ก่อนครับต่อลูตันทาวน์ที่ราคาครึ่งลูกครับ เราไปลุยกันต่อคู่ที่3ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่าง เรอัลมาดริดพบกับลิเวอร์พูลครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่2ครับเตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของเรอัลมาดริดพวกเขาเล่นในบ้านชนะเอสปันยอนไป3-1ครับในฟุตบอลลาลิก้าสเปนของพวกเขาครับสำหรับลิเวอร์พูลครับนัดที่ผ่านมาครับฟอร์มห่วยเหลือเกินครับพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับบอร์นมัธ1-0ครับในศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของลิเวอร์พูลครับเป็นเรอัลมาดริดที่บุกไปชนะได้5-2ครับกุมความได้เปรียบครับมาเล่นที่บ้านของตัวเองวันนี้ครับวันนี้เรอัลมาดริดเปิดบ้านครับต่อลิเวอร์พูลที่ราคาปอปาครับวันนี้ครับเรอัลมาดริดไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับแพ้ 3-0 ครับถึงจะตกรอบแพ้ 2-0 ยังเข้ารอบเลยครับเป็นไปไม่ได้ครับลิเวอร์พูลจะบุกมาชนะเรอัลมาดริดถึงขั้น 3-0 4-0 นั้นมันยากครับ จะมีปาฏิหาริย์ไหมผมบอกครับไม่มีปาฏิหาริย์กับลิเวอร์พูลครับช่วงหลังพวกเขาใช้บ่อยเหลือเกินครับปาฏิหาริย์ของลิเวอร์พูลครับในฟุตบอลยุโรปครับวันนี้ครับกับราคาปอปาวันนี้ผมมองเลยครับฟุตบอลเรอัลมาดริดไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องไม่ต้องบุกใส่ลิเวอร์พูลจะเป็นลิเวอร์พูลครับที่ต้องบุกใส่เรอัลมาดริดก่อนครับเพื่อหวังทวงประตูแรกสำหรับคู่นี้ผมยังมองครับเรอัลมาดริด ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเล่นบอลสบายๆครับลิเวอร์พูลครับเองต่างหากครับรู้ครับรู้ตัวเองดีว่ามีโอกาสตกรอบสูงแต่จะตกรอบยังไงให้มันดูดีที่สุดครับให้อย่างน้อยแฟนบอลเรียกศรัทธาจากแฟนบอลนะผมมองครับลิเวอร์พูลน่าจะสู้สุดใจขาดดิ้นครับวันนี้อย่างน้อยๆต้องการผลการแข่งขันที่ดีครับเพื่อแฟนบอลครับสำหรับวันนี้ผมมองครับ คู่นี้ถ้อยดีถ้อยอาศัยครับผลจบลงด้วยผลเสมอครับน่าจะยุติธรรมที่สุดกับทั้ง2ทีมครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับลิเวอร์พูลครับอยากตกรอบแบบให้แฟนบอลได้พอชื่นใจหน่อยครับวันนี้ผมมองครับลิเวอร์พูลมีทีเด็ดพอที่จะบุกมาเก็บผลการแข่งขันที่ดีที่บ้านของเรอัลมาดริดได้ครับสำหรับคู่นี้ ผมขอ ลองลิเวอร์พูลที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่ 4 ครับคู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างนาโปลีพบกับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับสำหรับคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของนาโปลีพวกเขาเล่นในบ้านชนะอตาลันตาไป2-0ครับสำหรับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตครับนัด ที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านเสมอกับสตุตการ์ดไป1-1ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของไอทันแฟรงก์เฟิร์ตนัดแรกที่ผ่านมาครับเป็นนาโปลีครับที่บุกไปชนะได้2-0ครับกุมความได้เปรียบมหาศาลครับมาเล่นในบ้านวันนี้ครับเป็นนาโปลีต่อ1ลูกครับบอกเลยครับคู่นี้ยังไงก็ต้องนาโปลีครับดูดีกว่าเยอะใครก็ได้ครับตอนนี้ในโลกนาโปลีไม่เคยกลัวใครครับกำลังติดลมบนครับวันนี้ครับถือความได้เปรียบ2ลูกครับจากนัดแรกครับที่ชนะมา 2-0 วันนี้ครับยังไงก็ไม่แพ้คาบ้านครับนาโปลีครับแฟรงก์เฟิร์ตจะบุกมายิง 3-0 4-0 เป็นไปไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับนาโปลีเล่นในบ้านพวกเขาครับเกมรุกครับสุดจัดจัดจ้านเหลือเกินครับต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆครับนักเตะแต่ละตัวครับโอ้โหมันไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนเกมรุกของพวกเขาผมยอมรับเลยครับตอนนี้นาโปลีครับเป็นทีมหนึ่งครับในยุโรปที่ต้องบอกว่าเกมรุกสุดๆจริงๆครับกับราคาวันนี้ต่อ1ลูกผมมองครับนาโปลีมีสิทธิ์ถล่มแฟรงก์เฟิร์ตสูงมากครับสำหรับคู่นี้ผมบอกเลยครับนาโปลีถล่มสบายเท้าครับนาโปลีสบายเท้าครับวันนี้บอลได้เปรียบมา2ลูกครับวันนี้ยิ่งได้เปรียบยิ่งเข้าทางพวกเขาครับนาโปลีวันนี้เล่นในบ้านครับยังไงก็ต้องเอาครับสำหรับคู่นี้คู่ที่4คู่สุดท้ายไม่มีอะไรมากครับ นาโปลีทุกราคายังไงก็มาครับสำหรับวันนี้จัดไปเน้นๆครับ4คู่ครับคู่แรกครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์เจอกับเรดดิ้งคู่นี้ให้ต่อแบ็กเบิร์นโลเวอร์ที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่2ครับลูตันทาวเจอกับบริสตอลซิตี้คู่นี้ให้ต่อลูตันทาวที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่3ครับเรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้ให้รองลิเวอร์พูลที่ราคาปอปาครับคู่สุดท้ายครับนาโปลีเจอกับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้ให้ต่อนาโปลีที่ราคา1ลูกครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับผมขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคนคลั่งบอล